โอเค อันนี้ขอบคุณวันนี้เราก็ได้มาในไลฟ์ในสถานที่ที่สวยงามมากนะครับ ยิ่งใหญ่มากเลย ก็เอื้อเฟื้อสถานที่ขอบคุณคุณ Bundit Ungrangsee นะ <laughs> อันนี้ศิลปินเป็นศิลปินเอ่อพิธีกรคนนี้เป็นเอ่อเป็นเจ้าของสถานที่เองนะครับ คือรวย คือรวย คือรวยมากอ่ะเข้าใจป่ะคือสมัยก่อนเขาต้องมีแบบว่าเออไปขอเขาถ่ายตามบ้านไฮโซใช่ไหมแล้วขอบคุณเอื้อเฟื้อสถานที่จืดๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ไม่กูเอื้อเฟื้อสถานที่ให้กูเองมีอะไรไหมกูรวยอ่ะ <laughs> คนดูฟรีเปลี่ยนชีวิตตั้งเยอะนะจ๊ะอันใหม่มาพูดหน่อยเดี๋ยวเลยมามามาพูดหน่อยว่าเรียนฟรีมีคนกี่คนที่บอกว่าเรียนฟรีแล้วเปลี่ยนชีวิตเยอะอ่านี่
จริงก็เอาเอาตัวเองก่อนละกัน แล้วก็ได้ยินหลายคนมากเลยนะคะ
อืม
ที่แบบมาบอกอาจารย์ และตัวโค้ชใหม่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ดูฟรีๆใน
อืม
YouTube ใน Facebook มาก่อนที่จะมาเจออาจารย์ แล้วชีวิตก็ดีขึ้น
อืม อืม
ถึงมาเจอนะ แต่ว่าพอเข้าไปเรียนในคอร์สเท่านั้นแหละ โอ้โห
<laughs>
มันดีกว่าเดิมนะคะ
จริง
ในคอร์สนี่นะ
จะ
มันไม่ใช่แค่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันจะทะลุแบบห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไปลงซะนะคะ
อืม นี่อย่างวันนี้วันนี้ใหม่ใหม่เพิ่งมาบอกใหม่เขาแคปมาบอกเองนะใหม่จะใหม่จะแบบว่าเอ่อไปทบทวนบ่อยๆใช่ไหม
อ่าปกติทบทวนเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
ทุกอันของอาจารย์ไม่ว่าจะเป็น โอ้โห ทั้ง audio ทั้งคอร์สออนไลน์ ไม่ว่าจะแบบอย่าง Law of Universe ใครยังไม่มีต้องมีนะคะ Law of Success ใครยังไม่เคยเรียนแล้วคุณอยากสำเร็จคุณก็ต้องไปเรียนนะคะ
อืม
หรือวันนี้ชอบมากๆเพิ่งทบทวนมาก็คือจูนจิตกับจักรวาล
อืม
มันทำให้มันจริงๆมันไม่ใช่แค่แบบ เอ๊ะ มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติหรือเปล่าเปล่าแต่ว่ามันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ
อืม อืม
ทำให้ตัวเราเองอะกลับมาอยู่กับตัวเราเองแล้วแบบมีความสุขกับการมีชีวิตในทุกๆวัน ไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอกมันจะเป็นยังไง
จริง จริงพูดง่ายคือ
ควบคุมตัวเองก่อน
จูนตัวเองกับจักรวาลจูนตัวเองกับคลื่นที่สูงที่สุด
อืม
อันนั้นแหละแก้ปัญหาคือคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเขาต้องไต่ปัญหาทีละนิดทีละนิดทีละนิดทีละ no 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 ไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้น
ใช่ เรียนเรียนกับอาจารย์ไม่ให้ไต่เต้านะคะ หรือแบบขึ้นบันไดทีละขั้นทีละขั้นช้า
เด็กๆเด็กๆเด็กๆอืม
เรียนกับอาจารย์ต้องขึ้นลิฟต์
ใช่แล้ว
แล้วมันจะแบบนี่คือวิธีที่รวดเร็วแล้วก็ทำแล้วได้ผลมาแล้วจริงๆ
อืม ใช่แล้วเนี่ยคนคนนี้ขึ้นลิฟต์
อืม
แป๊บเดียวกี่ล้านแล้วสี่สิบแล้วยัง
อุ้ย
ครั้งที่เราคุยกันสามสิบแล้วช่วงนี้เห็น busy เหลือเกินใช่ไหมถึงสี่สิบยังตั้งแต่เจอผมนี่ต้องน่าจะถึงถึงยัง
in process ค่ะ
อ่าอ่าอ่ากำลังกำลังอยู่ในแต่เกินสามสิบแล้วใช่ไหมเกินสามสิบล้านแล้วใช่ไหมบอกมาตรงๆโอเค
ค่ะ อยากบอก
แล้วคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
โดนปิด super premium ตลอด
แล้วคนนั้นน่ะเข้ามาด้วยเขามาเข้ามาด้วยเข้ามาด้วยเนี่ยซูเปอร์สตาร์ลูกศิษย์ของผมเป็นคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้รู้จักคนนี้ต้องรู้จักไว้แล้วนะครับอ่าตบมือหน่อย
นี่คนนี้ ลง super premium เลย
อ่ะแพ็คคู่นะ แพ็คสามนะอย่างนั้น
อ่าอ่าไหนเล่าให้ฟังหน่อยกี่ล้านแล้วเนี่ยสองสองคนนี้รวมกันก็เกือบร้อยล้านแล้วเนี่ย
โอ้
เออ
ย
ใช่ไหม
โอเค
สองคนนี้รวมกันเมื่อเจอพี่กี่ปีละ
สองใช่ไหมประมาณสองปี
สองปีประมาณสองปีนะครับเอ่อคนนี้เรียนกฎแรงดึงดูดกับความมั่งคั่งคนนี้เรียนอะไร
เสน่ห์หน้ากล้องที่มาเจอใช่ไหมคะ
เออเสน่ห์
รอบแรก
เสน่ห์หน้ากล้อง
ใช่
คอร์สแรก
รอบสด
อืม
อืม
แล้วก็เอ่อ รวมกันสองคนอ่ะกี่ล้านละ
อุ้ยอย่าบอกเลย
รวมกันสองคนนี้ก็น่าจะสามสิบ
<laughs> มาบอกออกอากาศอะไรเนี่ย
เนี่ยจะสามสิบห้านี่ก็ได้อย่างร้อยสี่สิบอ่ะเจ็ดเจ็ดสิบกว่าล้านแล้วเนี่ยสองคนเนี้ยโหผมสร้าง จี ดี พี ให้ประเทศนี้ตั้งแต่เท่าไหร่แล้วแค่สอง
ใช่
จริง
คนเนี้ย
ใช่
อืม
เปลี่ยนนี่ไงเพิ่งเห็นนี้
เอาเอาลูกศิษย์อาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงมารวมกันน่าจะเป็นหมื่น
เปลี่ยนชนชั้น
ใช่หมื่น
เป็น
ใช่
ล้านนะหมื่นล้านนะไม่ใช่หมื่นบาทอืม
หมื่นหรือไม่ก็แสนล้าน ไม่หมื่นก็แสนล้านแน่นอนนะคะแล้วหลายๆคนที่มาเจอก็บอกว่าเขาเปลี่ยนชีวิตจากการดูคลิปฟรีๆ
ใช่
ใน Facebook แล้วก็
ใช่
YouTube เขาก็เลยมาเจอ
อืม ใช่เดี๋ยววันนี้จะจะให้ความรู้เด็ดๆคุณอยากจะได้เป็นสองคนแบบสองคนนี้ไหมโอ้ของคนนี้นี่ปังมากนะปังกันคนละแบบคุณรู้ไหมว่าเวลาผมเวลาใครมาเรียนกับผมเงี้ย ผมจะไม่ให้ จะไม่เอาตัวตนของเขาออกไป
อืม
เขาจะมีตัวตนของเขาเองเขาจะไม่แบบทำตามเหมือนจะไม่ต้องเป็น factory เป็นโรงพยาบาลเอ้ยโรงโรงงาน
โรงงาน
จะไม่ไม่ใช่โรงงานบัณฑิต
ผลิตปั๊มปั๊มออกไปเหมือน
อ่า
ใช่
ไม่ใช
ใช่
่
ใช่จะทุกคนไม่ใช่หลักสูตรเดียวกันทุกคนผมจะต้องคิดว่าเฮ้ยคนนี้มันมีจุดเด่นอะไรแล้วผมจะไม่เอาตัวตนที่เด่นของเขา คือจะต้องเขาต้องเป็น best version เขาของของเขาเองใช่ไหมผมก็ปล่อยให้เขาเป็นตัวของเขาเองเพียงแต่ว่าผมก็จะให้
อืม
อย่างอย่างนิดหน่อยก็เป็นของเขาเป็นตัวไม่มีใครเลียนแบบไม่คือโดดเด่นมากในตลาดใช่ไหมแบบแบบแตกต่างมากเลยในตลาดไม่มีใครเหมือนนิดหน่อยเลยใช่ป่ะอย่างใหม่ก็เหมือนกันใหม่ก็เป็นแบบไม่มีใครเหมือนใหม่แบบเป็นเป็นตัวของตัวเองแบบ ปังมาก
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเขาปังเร็วมากด้วยนะเขาเขายิง ad เก่งด้วย <laughs> ไม่อะไรมาอีกแล้วยิง ad <laughs> ใช่ป่ะยิง ad เก่งมาก
ถ้าถ้าไปเจออาจารย์นี่แปลว่ายิงผิด
<laughs> ใช่เปล่าเปล่าเปล่าพี่ตามอยู่แล้วพี่ตามใหม่อยู่แล้วแต่ว่า แต่หลายคนน่ะชมว่าใหม่มามาบ่อยมากอย่างลุงเนี่ยลุงจะเห็นใหม่บ่อยเออจะแบบเห็นบ่อยมากเพราะยิง
มาบ่อยมากอยู่เห็นบ่อยมาก
ad
อ๋อ
แต่แต่ยิงแต่ว่าเขา convert อ่ะเขาเปลี่ยนจากคนที่ อ่าคุณจะเอ่อนี่จะให้เคล็ดลับคุณอ่ะคุณจะเวลาใครเจอ ad ของคุณเขาจะต้องไม่เกลียดเราอ่ะเขาจะต้องเห็นว่าเฮ้ยคนนี้ทำไมฉันไม่รู้จักฉันจะต้องกดไลค์ละมันต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
เออใช่
แต่ว่า
ใช่
แล้ว
จะมีหลายคนนะที่แบบว่าแม่งยิง ad มันมาโดนเราเนี่ยผมบล็อกหมดเลยใครมายิง ad โดนหมูบล็อกแม่งหมดเลยไม่ให้เจอคนนี้อีก
อืม
เข้าใจป่ะเพราะว่าเพราะว่า อะไรอะในที่สุดแล้วเนี่ยในโซเชียลมันคือการใจถึงใจ
อืม
เข้าใจป่ะคุณจะต้องโฟกัสไปที่ หัวใจกับหัวใจ นี่คือสิ่งแรกที่คุณจะต้องโฟกัส แล้วถ้าคุณไม่โฟกัสตรงนั้นเนี่ย คือแค่มาหาเงินแบบเร็วๆทำหน้ากากทำเยลอะไรเงี้ยหาใกล้ค่ะแต่มันไม่ได้สร้างฐานแฟนอ่ะ เข้าใจป่ะ
อืม
มันไม่ได้สร้างฐานแฟน
คือหลายคนอยากจะออกมาทำออนไลน์ อยากจะออกมาขายของออนไลน์ แต่ว่าไม่เคยไม่เคยสร้างฐานแฟนมาก่อน
อืม
คือบอกเลยนะว่านี่เป็นจุดพลาดของคนส่วนใหญ่ที่ทำออนไลน์คือมีเงิน
อืม อืม
ก็เลยอยากจะมีสินค้า อยากจะขายของ แต่ไม่เคยสร้างฐานแฟนเอาไว้ นี่คือจุดพลาดของพวกคุณเลย
อืม
มีเงินใครก็ผลิตได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าผลิตมาแล้วจะขายใคร
ใช่
นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องคิดจริง
อืม อ่ะให้งั้นสรุปเป็นข้อทีละข้อเลยดีกว่าอ่ะ
ๆอืม
อ่ะเอาให้เอ่อทีละคนดีกว่าเพื่อว่ามันคนเยอะเกินไป
อ่ะ ใช่
อ่ะอ่านี่ออกไปก่อน
โอเค
ทีละคน อ่ะใหม่ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งก็คือไม่ว่าก่อนก่อนที่คุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องคิด คือ ฉันได้สร้างฐานแฟนแล้วหรือยัง เพราะถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยสร้างฐานแฟนยังไม่ได้เคยออกมาให้คุณค่าใครให้ประโยชน์ให้ความรู้ใคร
อืม
อยู่ดีๆวันหนึ่งคุณคิดว่าเฮ้ยงั้นฉันออกมาขายอันนี้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่จับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้นะ
ใช่
ถ้าคุณคิดวิธีอย่างแรกอะว่าแบบเอ้ยงั้นฉันขายอันนี้ดีกว่า
อืม อืม
คุณพลาดแล้ว
ใช่
เพราะว่าสิ่งแรกที่อาจารย์สอนมาตลอดเวลาคือ คุณต้องออกมาสร้างฐานแฟน ลูกตาของคนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามากที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่อสังหาไม่ใช่ที่ดินแล้ว
ใช่ ใช่แล้ว
อืม
อืมอสังหาขายไม่ออกก็จบ
และมัน ใช่ซึ่งตอนนี้มันเป็นแบบนี้
จริงๆ <laughs> อสังหาก็เท่ากับศูนย์
ใครจะไปคิดปีที่แล้วอาจารย์พูด
อืม
ในโซเชียลริมทรัพย์อาจารย์พูดเรื่องที่ดินมันเป็นแบบยุคเก่าแล้ว
ใช่
ลูกตาเท่านั้น ใครจะไปรู้ว่าปีนี้มันจะเกิดขึ้นเร็ว
ใช่ จริง ดูคอนโดเด็คอนโด คอนโดนี่ร้างกันเต็มไปหมดนะครับ
offer ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ ของของถูกๆเดี๋ยวนี้ออกมาเต็มไปหมดเลยคอนโดถูกอ่ะเนี่ย คอนโดแบบใหม่ด้วยนะ แล้วแต่ว่าขายแบบเนี่ยคอนโดที่นิดหน่อยอยู่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
ลดราคา
แทบจะผีสิงอ่ะขายไม่ออก แทบจะไม่มีคนอยู่อ่ะเข้าใจป่ะคอนโดใหม่ด้วยนะ อยู่แถวสาทรด้วยนะ
อืม
จะให้บอกด้วยว่าอยู่ตรงไหน
พอแล้ว
<laughs> ส่วนทุกคนเนี่ยคิดถึงนิดหน่อย
ไม่ไปหาเลย
<laughs> พี่ว่าเป็นไปได้นะ คนจะชอบคิดว่าเราไร้สาระเยอะใช่ไหมเพราะว่าแต่จริงๆไม่เป็นแบบนี้สอนตั้งตาตั้งหน้าตั้งตาสอนเลยครับทุกคน
อ๋อ ในคอร์สจริงไม่เป็นแบบนี้นะคะใช่ ใช่
<laughs> ไม่งั้นจะคนจะมี motivation อะไรให้ไปเรียนเป็นคอร์สอ่ะเขาจะยอมจ่ายตังค์ไปเรียนเป็นคอร์สทำไมอ่ะก็จะ
แล้วแล้วประเด็นคือคนเรียนแล้วเรียนอีกเรียนแล้วเรียนอีกเรียนซ้ำๆเรียนแล้วก็ยิ่งอยากเรียนคอร์สต่อไป
ใช่
เพราะเรียนแล้วมันได้ไงเรียนแล้วมันไม่เคยมีใครมาบอกแบบนี้
อืม อืม
นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเอาไปทำนะคะ คือการเปลี่ยนความหมาย
ใช่ ไม่กลัวเลยอืม
ทุกอย่างในโลกนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณตีความยังไง
อืม
คุณจะตีความให้มันดีก็ดี ถ้าคุณจะตีความให้มันไม่ดี คุณก็จะเครียดโมโหหงุดหงิด ทั้งไลฟ์ก็จะอารมณ์เสีย แต่อาจารย์ตีความดีสนุกสนุกขำๆ วันนี้นะ อย่างเช่นโควิดเกิดมาเนี่ยวิกฤตแบบเนี้ย อาจารย์ก็เอ้ยดี ก็โชคดีนะทำไม่มีใครเป็น expert เท่าพี่แล้วทำงานที่บ้านมาตั้งนานแล้วคือ
ใช่
คืออาจารย์นี่โลกเป็นสีชมพูนะคะ อะไรก็สวยไปหมด อะไรก็ดีไปหมด โลกนี้มันเหมือนแบบจัดสรรมาให้พี่
ใช่
คุณก็ทำแบบนี้ได้
จริงๆไม่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วคุณเข้าใจป่ะผมทำ เอ่อ ต้องสรุปให้คุณเข้าใจข้อนี้เลยข้อสอง โลกนี้เอ่อทุกสถานการณ์ถูกสร้างมา เพื่อคุณ เพื่อคุณถ้าคุณคิดอย่างนี้ มีข้อแม้ด้วยนะถ้าคุณคิดแบบนี้มันเกิดมาเพื่อคุณ for you ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ยคุณจับมานี่อย่างวันนี้ผมจะไปดูเพิ่งไปดูมาอีกคลิปหนึ่งเว้ยโคตรดีเลย ของฝรั่งทำมาดีมากเลยเขาบอกว่า ทำยังไงที่จะเป็นที่จะตักตวง เงิน ในช่วงวิกฤต
อืม
เขาบอกมีสามธุรกิจ สามวงการอะ ที่ คนเวลาช่วงวิกฤตเนี่ยมันสร้างเอ่อถ้าคุณเข้าไปในสามวงการเนี่ย คุณจะสร้างเงินได้เร็วที่สุด ตอนที่ช่วงตอนที่ช่วงมันวิกฤตมากๆอยากรู้ไหมข้ออะไร อยากรู้ไหมมีอยู่สามวงการฝากแชร์หน่อยดิ
นี่คือนอกจากบอกสี่วิธีแล้วมันยังมีแทรกสาม วงการอีก โอ้โหไลฟ์นี้คุณต้องแชร์แล้วนะ
ใช่ สามวงการ
คุณต้องช่วยกันแชร์แล้ว อืม
สามวงการที่จะเอ่อทำให้คนทำให้คนน่ะ เปลี่ยนฐานะเร็วที่สุดอะ
โอ
ในช่วงที่วิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยคือตอนนี้คนคนมันจะถ้าคุณไปเสพข่าวคุณจะถูกถูกอะไรอะถูกใส่ใส่อยู่เรื่อยเลยแบบว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำเศรษฐกิจจะถดถอยแล้วจะไม่กลับมาจะโน่นนี่จะกลับมาอีกนานโน่นนี่โน่นนี่
้ อืม
แต่ไอคนที่มันรวยขึ้นมันบอก ตรงผมก็จะถามตัวเองตรงไหนวะ ที่คนแม่งรวยเร็วที่สุด ในช่วงที่มันเศรษฐกิจตกต่ำแปลว่ากูต้องต้องซื้อหุ้นประเภทไหน ต้องซื้อหุ้นประเภทไหน
ประเภทไหนคะ
ต้องซื้ออสังหาประเภทไหน
ประเภทไหนคะ
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกต้องให้ต้องให้เขาแชร์ก่อนต้องให้เขาแชร์ก่อน เออ
อยากรู้เปล่า
ไอ้ใหม่ก็เองก็อยากรู้อ่ะเออ เออเนี่ยวันนี้เพิ่งไปดูมาโคตรเจ๋งเลยมันทำนำทำเป็นสารคดีอย่างดีมากเลยว่าในช่วงอ่ะสองพันแปดใช่ไหมประมาณสิบสองปีที่แล้วเนี่ยที่มันเกิดวิกฤตเอ่อของโลกคือแบบซับไพรม์
แฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหม
ซับไพรม์ของอเมริกาพวกซับไพรม์ที่มันแบบแบงค์แบงค์ปล่อยปล่อยกู้เยอะเกินไปเศรษฐกิจแม่งพังหุ้นตกแล้วร่วงเลยแต่ช่วงนั้นเนี่ยแม่งมีคนรวยขึ้นมาเพียบเลยจากจากเงินลงทุน
อ่ะ
สี่หมื่น เหรียญเงี้ยกลายเป็น สองแสน เหรียญแป๊บเดียว สี่หมื่น เหรียญก็เท่าไหร่อ่ะเอ่อล้านกว่าบาทล้านสองใช่ไหม
อืม
กลายเป็น สองแสน เหรียญอ่ะก็เพิ่มขึ้นมาห้าเท่าอ่ะใช่ไหมล้านสองเพิ่มมาห้าเท่าคุณก็คูณไปเลย
หกสิบ
หกล้านหกเจ็ดล้านอะไรประมาณเนี้ยโอเคป่ะ
อ๋อ ล้าน
เอ่ออย่างผมเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งโค้ชไปโค้ชคนอเมริกันไปโอ้โหสุดยอด
อ่ะ ใช่โอเค
อืม
นี่คุณข้อหนึ่งหนึ่งข้อที่คุณคุณไม่ควรลืมนะ
อืม
คือการนี่ เขาทำออนไลน์ใช่ไหมตอนนี้ร้านอาหารถูกปิดใช่ไหม
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่เป็นไรโค้ชฝรั่งได้ด้วยนี่
ฝรั่งครับเป็นวิดีโอคอลนะนะครับเป็นวิดีโอคอลแล้วคุณเชื่อไหมครับการโค้ชแบบวิดีโอคอลแล้วคุณเอาไปแค่ไปลงเพจให้คุณว่าเฮ้ยช่วงโควิดมันทำงี้ได้ด้วยเหรอคุณไม่ต้องมาเจอกันแล้วก็คุณโค้ชได้คุณบอกเขาคุณปรับเพจปรับ
อืม
look แล้ว วันต่อมามีคนฟิลิปปินส์ติดต่อผมมาอีกโอ้โห
อ๋
ผมนี่เบลอไปเลยคือแบบเฮ้ยนี่แหละคือโอกาสนะ
อ อืม
นั่นแหละมันคือโอกาสในช่วงวิกฤตของแต่ละคนน่ะ
อืม
แต่คุณหาทางด้วยกฎแรงดึงดูด Law of Universe ของคุณน่ะจะส่งคุณเข้ามาให้คุณสามารถที่จะได้ต่อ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 ไปเรื่อยนี่ผมประสบกับตัวเองนะผมเป็นผลลัพธ์ที่มาบอกว่ามันใช่จริงๆครับสำหรับวิชาของอาจารย์บัณฑิต
อืม
นะครับ
แล้วเออนี่มีอันนึงอ่ะที่
อืม
วิดีโออันนี้บอกเลย
อืม
ถ้าคุณอยากจะทำออนไลน์นะให้ให้เริ่มทำออนไลน์ในสิบสามนาทีสิบสี่นาทีเนี่ยผมไปดูวิดีโออันนี้ขึ้นมาแม่งหัวข้อมันดีมากเลยทำยังไงที่จะเริ่มทำออนไลน์ในสิบสามนาทีข้างหน้า
ใช่ครับ
ข้อหนึ่งที่มันบอกเลยนะแล้วผมไม่ได้แบบไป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 แบบอะไรอะมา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  make ขึ้นมาเองนะข้อหนึ่งที่เขาบอกเลยว่า teach somebody something
อืม
สอนอะไรให้กับใครบางคน
อืม
ข้อแรกเลยที่มันผมไม่ผมบอกคุณมาตั้งเป็นหลายหลายปีแล้วว่าการสอนคือการตลาดที่เจ๋งที่สุด
ใช่
แล้วนี่เห็นไหมก็เนี่ยเอ่อตุ้มอ๋อทอมมี่ก็ลงลงภาพ
อ่าลงภาพไปว่าเอ้ยเนี่ยผมสอนแล้วผมสามารถสอนเป็นภาษาอังกฤษได้คล่องด้วยแล้วผมก็ผมบอกเขาว่าเฮ้ยผมสอนภาษาสเปนได้ด้วยนะวันต่อมาคนฟิลิปปินส์ติดต่อมาเลยบอกว่าให้ผมสอนภาษาสเปนเรื่องปรับเพจปรับ
ลงภาพ
look ให้เขาอีก
อ้าวว้าวโอเคโอเคโอเค
นั่นแหละ ผมเลยแบบโอ้โหนี่มันคือแบบสุดยอดนะมันคือวิกฤตแห่งโอกาสวิกฤตในคือคุณหาโอกาสได้ในวิกฤตของของทุกๆอย่างอ่ะผมเพิ่งรู้ว่าแบบเฮ้ยผมไปฟัง
โอกาส อืม
Law of Universe นะ
อืม
ที่ว่า Law of Abundance ก็คือมันคือความสมบูรณ์น่ะเพียงแค่คุณแค่ก้าวออกมาแล้วคุณเชื่อว่าคุณดึงดูดมันได้ด้วยความสมบูรณ์มันมีเต็มไปหมดคุณไม่ได้ไปแย่งของใคร
อืม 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 อืม
มันมีความสมบูรณ์ของคุณเต็มไปหมดแล้วคุณสรรสร้างโลกให้มันดีขึ้นเพิ่มให้กับทุกคนครับ
อืมมีคนเออเมื่อกี้ทอมมี่พูด Law of Universe แต่คนหลายคนในนี้นะอย่างโค้ชยูริบอก Box Set Law of Universe ของอาจารย์ดีมากค่ะ
ใช่ใช่
เขาพูดก่อนที่ทอมมี่จะพูดนะสงสัยวันนี้ต้องต้องให้อันนี้มันเป็นสัญญาณจากจักรวาล
โอ้ย ใช่โหนั้น ผมฟังแผ่นนั้นนะผมฟังแล้วฟังอีกนะยิ่งฟังนี่คือคุณจะยิ่งสร้างแรงดึงดูดให้กับตัวเองนะคืออย่างเมื่อวานเวลาผมสอนผมสอนลูกศิษย์อเมริกันคนหนึ่งอ่ะผมบอกเขาบอกเลยนะว่าในอเมริกาไม่มีคนมาสอนอย่างนี้นะเรื่องของกฎแรงดึงดูดเรื่องของการที่คุณรู้จักการขอบคุณเรื่องของการ visualization ของการที่ว่าเฮ้ยมันสำเร็จแล้วคุณแค่เก็บความสำเร็จเล็กๆนี่ผมบอกเขาเมื่อวานเขาบอกว่าเฮ้ยในอเมริกาไม่มีสอนนะไออยู่โอไฮโอเนี่ยก็คือมาที่เนี่ยก็คือเมืองไทยที่เขาบอกเขายอมมาเมืองไทยมาเปิดโอกาสเรื่องที่จะเรียนเพจเรียนออนไลน์นะเพราะว่าเขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นขุมทองเป็นขุมทองแห่งโอกาสแล้วที่อเมริกาไม่มีมัน
อืม อืม เออ
conservative ล้าหลังมากเขามาอยู่ได้ปีหนึ่งอ่ะเขาสร้างเพจแล้ว follower เขาเป็น nutritionist นั่นแหละ
อ๋อ
คือเขาต้องการจริงเขารู้ว่าเมืองไทยนี่คือขุมทรัพย์แห่งการเรียนทำออนไลน์
จริงๆจริงๆเออจริงๆพูดพูดเอ่อพูด
อืม
เอ่ออย่างอย่างจ๋าเขาบอกใช่ไหมว่าคนแถวเนี้ยแถวแถวเออคนแถวนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะสิงคโปร์มาเลเซียอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องเรื่องเรื่องของการทำออนไลน์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเราเนี่ยก้าวหน้าที่สุดแล้ว
อืม ใช่ครับอืม
ใช่ป่ะคุณมาเริ่มตอนนี้คุณก็สอนคนอื่นได้
อ่าฮะ
คุณมาเริ่มสอนประเทศเดียวกันก็ได้แล้วสอนคนอื่นในต่างประเทศก็ได้นะครับแล้วใครที่อยู่ต่างประเทศผู้คนผู้ชายเออ ผู้หญิงไทยที่อยู่ต่างประเทศอะไรคุณก็สอนพวกฝรั่งตอนนี้พวกฝรั่งนะฟังแล้วแต่ก่อนแม่งไม่ฟังแต่ก่อนพวกผู้ชายผู้ชายฝรั่งนะแม่งไม่สนใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำออนไลน์โอ้ยแม่งมึงอะไรเนี่ยมาพูดกับกล้องมึงทำอะไรเซลฟี่ยูทูบเบอร์อะไรมันมันดูถูกจะตายตอนนี้เขาต้องมานั่งพูดกับกล้องเองแล้วนะพวกฝรั่งเขาต้องมาขายออนไลน์แล้วเพราะอะไร
อืม ใช่ครับ อือฮึ
ติดอยู่กับบ้าน
อืม
ไม่ทุกคนติดอยู่กับบ้านหมดยิ่งยุโรปนี่ยิ่งยุโรปกับอเมริกานี่หนักเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องฉวยโอกาสนี้โอเคป่ะยิ่งสอนคุณจะยิ่งเก่งคุณจำไว้คนชอบเถียงกับ
อืม ใช่ เออ
ชอบเถียงบอกว่าฉันไม่มีอะไรจะสอนฉันสอนไม่เป็นโน่นนี่โน่นนี่แต่ขอคุณเริ่มก่อน
อืม อืม ใช่
เริ่มก้าวแรกเดี๋ยวต้องถอดแว่นกันนะอันนี้ต้องคุยกันคุยกันแบบมองตากันดีกว่า
อ่าครับ อืม
คุณเนี่ยต้องเริ่มก้าวแรกแล้วก็ เริ่มที่จะทำเรื่อยๆทำบ่อยๆคุณก็จะเก่งขึ้นนี่คือเคล็ดลับนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับความกล้าสยบความกลัวเสมอนะผมประสบกับตัวเองผมใช้ความกล้าทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมไม่เคยทำแต่ผมทำแล้วทำให้เต็มที่คุณจะสำเร็จง่ายๆครับสำเร็จไว
อ่ะ อืม อ่าโอเคอ่ะขอบใจมากอ่ากัญญาพักภาษาเยอรมันอ่ากัญญาพักเยอรมัน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะจับโทรศัพท์ทีไรผัวด่าทุกทีเลยแต่ตอนนี้ ฝรั่งไงฝรั่งฝรั่งเยอรมันน่ะโคตรจะล้าสมัยเลยฝรั่งแต่ตอนนี้ไม่กล้าหือแล้วค่ะถูกต้องเพราะอะไรทุกคนต้องมาทำออนไลน์กันหมดทุกคนต้องมานั่งต้องใช้ Zoom ต้องใช้อะไรอ่าเอ่อ Microsoft อะไรนะชื่ออะไรวะ
Google Hangout
Google Hangout อะไรต่างๆ Microsoft ก็มีของมันเวอร์ชันของมันแต่ไม่เคยไม่ค่อยได้ใช้แต่ประเด็นคือว่า ทุกคนต้องมาออกสื่อสารออนไลน์หมดแล้วแล้วก็จะเป็นแบบนี้อีกนานนะทุกคนแล้วทุกคนเอ่อผมบอกได้เลยนะคุณฉวยโอกาสตอนนี้เลย สิ่งที่หาเงินง่ายสุดคือการสอนสอนอะไรอ่ะสอนสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วสอนถึงเอ่อ ยิ่งฝรั่งยิ่งง่ายสอนสอน สอนพวกเราเก่งออนไลน์มากกว่าฝรั่งอยู่แล้วแล้วก็ สอนการตลาดง่ายๆสอนคอนเทนต์อะไรที่ผมสอนพวกคุณคุณก็ไปสอนฝรั่งได้ถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษได้นะครับโดยเฉพาะคุณถ้าอยู่ต่างประเทศนะ สอนฝรั่งแล้วเก็บตังค์ด้วย มาช่วยกันเปลี่ยนภาพผู้หญิงไทยหน่อยผมต้องการให้ภาพผู้หญิงไทยเนี่ยเป็นครูฝรั่งถ้าผมอยากจะผมอยากจะให้คุณเป็นครูฝรั่งแล้วยุคต่อไปผมบอกได้เลย ประเทศประเทศแถวเอเชียจะนำหน้า ผมไม่รู้ว่ายุโรปกับอเมริกาจะฟื้นจาก โควิดได้ใช้เวลาอีกนานแค่ไหนนะแต่ผมว่าเอเชียไปก่อน พุ่งก่อน ฉะนั้นผมบอกคุณเตรียมตัวไว้เลยเตรียมโกยเงินไว้เลยนะครับโอเค